วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มากิน ตำเพลง มาลุยกันเลย
เกี๊ยว เกี๊ยวหมู นี่น้ำซอสใช่ป่ะ
ใช่
คนฮ่องกงเขากินแบบนี้ เค็มนะเธอเค็ม เอาร้อนนะ เป็นบาวแล้วครับ มันมาละ มันร้อนค่อยๆกิน แต่ก็อร่อยนะเธอ ฉันก็อยากชิมนะ จิ้มเลย ค่อยๆระวังเสื้อ
อร่อย
โอ้เกี๊ยวหมูเขาใส่ผัก อะไร ผักแป้นเนี่ยพี่น้อง
อิ่มไส้
ไม่ใช่หยิบใจ มาเข้าไป ไม่ว้า ยังได้ มันอยากเรียนกล้อง นี่ครับ ซื้อมาถุงอย่างใหญ่นะฮะสำเร็จ ค่อยๆกินเนาะ จะไม่ร้อนเหรอ อร่อย
มาพ่อแม่พี่น้องมาลุย
มาลุย ลุยเลย ค่อยๆมันกิน เขากินของก็กินไวมาก มันร้อนน่ะร้อนก็ไม่ร้อนนะฮะเพราะว่า เขากินร้อนได้คนที่นี่ฮ่องกงเขาชอบกินร้อน แต่ก็อร่อยใช้มือกันพี่น้อง มานี่ อดใจไม่ไหวนะฮะ ตากล้องอดใจบ่ไหว ต้องลอง กินร้อนๆพี่น้องแซ่บ ได้ก็ประมาณนี้ เอ๊ จัด กินเยอะ สุดยอด ว่า แซ่บแซ่บแซ่บ โอเค ปิดคลิปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมบ๊ายบายพี่น้อง